20 บาทค่ะ
สแกนจ่ายนะคะ เรียบร้อยค่ะ
ทำไมลูกค้าสแกนมา1,000ล่ะคะ
อุ๊ย ขอโทษค่ะพี่ สงสัยหนูจะกดผิด
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพี่โอนคืนให้นะ
เออพี่คะ พี่เอาเงินสดให้หนูก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่โอนคืนให้
อุ๊ย เกรงใจพี่ค่ะ เสียเวลาโอนอีก เอาเงินสดมานั่นแหละ
เสียเวลาอะไรคะ โอนแค่แป๊บเดียว ขอเลขหน่อยค่ะ โอนเรียบร้อยนะคะ
อ้าวพี่ ทำไมโอนมา 980
หักค่าของ 20 บาท ก็โอนคืน 980 ก็ถูกแล้วนี่คะ
แต่หนูโอนให้พี่1,000นะ ไม่ใช่ 980
เข้าใจค่ะว่า1,000แต่ก็หักค่าของ 20 นี่ไงคะ
งั้นพี่โอนมาให้หนูครบ1,000เลยค่ะ จะได้จบจบ
โอนเพิ่มอีก 20 แล้วค่ะ ครบ1,000นะคะ ค่าของ 20 บาทจะจ่ายเป็นเงินสดใช่ไหมคะ
ไม่เอาแล้วค่ะ เพิ่งนึกได้ที่บ้านมีโบหลายอัน
เพื่อ แม่ พี่มิทินมีอะไรกินบ้างเนี่ย
มาช่วยกันทำความสะอาดร้านก่อนเดี๋ยวลูกค้าจะเข้าแล้ว
โอ้ยก็ทำเองสิ ถ้าไม่ไหวก็จ้างคน
เราอยู่กันตั้ง3 คนช่วยกันทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วลูก
งั้นก็ทำกันเองสิ หนูไม่ทำ พ่อแม่เลี้ยงหนูมาไม่เคยให้ทำงานบ้านเลยสักครั้ง
แล้วจะไปไหนน่ะ
จะไปหาข้าวกินข้างนอก แล้ววันนี้ก็นัดช่างเสริมสวยไว้ด้วย ไปทำผมมาสบายหัวจัง
อ้าวนิวไปไหนมาน่ะ
ไปช้อปปิ้งมาไงคะคุณแม่ แล้วก็ไปสระผมด้วย
เธอเอาเงินมาจากไหน
ก็เงินในเก๊ไง
ทำไมไม่บอกแม่ก่อน
คุณแม่ หนูเป็นลูกสะใภ้นะคะ ทำไมจะต้องขออนุญาต หนูก็ไม่ได้เอาไปเยอะ ก็แค่10,000เดียว ไปนอนดีกว่าง่วง พี่มิทีนกันแดดเคลียร์โน้ตอยู่ตรงไหนอะ
จะเอาไปใช้อีกแล้วเหรอ
ใช่ ก็มันหมดไง งั้นหนูเอาหมดนี่เลยนะ
เฮ้ย
มิทีนบอกเมียลูกด้วยนะให้ไปช่วยงานที่ร้านบ้างไม่ใช่วันๆใช้แต่เงินแล้วก็มาเอาของในร้านไปใช้ตั้งแต่แต่งงานเข้ามายังไม่เคยช่วยหยิบจับอะไรสักอย่าง
ครับแม่
คุณแม่มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
เฮ้ยนิวแม่อยากให้นิวมาช่วยงานในร้านบ้าง
ทำไมต้องช่วย ตอนไปขอหนูมาบอกกับพ่อแม่หนูว่ายังไง บอกจะให้หนูอยู่สุขสบายไม่ให้ลำบาก
ก็แค่ช่วยงานในร้านนิดหน่อยมันจะลำบากอะไรนักหนา
หนูมาเป็นเมียไม่ได้มาเป็นคนรับใช้ ถ้าจะให้หนูทำงานหนูจะกลับไปอยู่บ้าน
เอ้ยจะกลับก็กลับไปฉันก็ไม่ไหวแล้วลูกสะใภ้ขี้เกียจแบบนี้
ได้
เดี๋ยวนิวจะไปไหน
พี่จะเลือกใครระหว่างนิวกับแม่พี่ ถ้าพี่เลือกนิว พี่ก็จะต้องให้แม่พี่ออกจากบ้านหลังนี้ เพราะนิวอยู่ร่วมกับแม่พี่ไม่ได้
ว่าไงนะ
เฮ้ยเรียนจบสักทีนะชมพู่ฉันละขี้เกียจเรียนจะตายอยู่แล้ว เธอเป็นอะไรเธอไม่ดีใจเหรอ
ยังไม่ได้จ่ายค่าเทอมเลย ไม่รู้จะจบพร้อมเพื่อนไหม
แล้วทำไมไม่จ่าย
แม่เรายังไม่จ่าย ถามแกทีไรแกก็บอกว่าไม่มีเงิน
เอ้าถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ได้จบพร้อมกันสิชมพู่ไม่ได้นะเธอเป็นเพื่อนเราเธอต้องจบพร้อมเรา
ค้างตั้ง2 เทอมแน่ไม่รู้จะหามาจากไหน ถ้าไม่จบก็คงต้องยอมแหละ ฮัลโหลแม่ หนูอยู่เฮียนหมู่ จ้าจ้าสิกลับตอนนี้แหละ เธอเรากลับก่อนนะ
แต่เธอเพิ่งมานี่ทำไมรีบกลับจัง
แม่เราจะออกไปหาเพื่อน เราต้องไปดูน้องเรากลับก่อนนะ
สวัสดีค่ะเจ๊
แม่
ก็หนูเรียนจบแล้วนี่ลูก เดี๋ยวหนูก็ต้องมาช่วยแม่บริหารร้าน ก็ได้เป็นเจ๊เหมือนเดิมนั่นแหละ
แม่คะ ร้านเราก็ออกจะใหญ่โต หนูว่าเราจ้างพนักงานเพิ่มดีไหมคะ
ก็คิดๆอยู่นะ แต่ว่าแม่ก็อยากหาคนที่ไว้ใจได้อะ
หนูมีเพื่อนคนหนึ่งค่ะแม่ คนนี้เป็นเพื่อนสนิทหนูไว้ใจได้แน่นอนค่ะ
ก็ดีเลยสิ งั้นหนูก็บอกเพื่อนเข้ามาลองทำงานดูเลยนะลูก
โอเคค่ะแม่ ฮัลโหลชมพู่ เธอจะมีเงินจ่ายค่าเทอมแล้วนะ
cushion ตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ
179 บาทค่ะ
คนสวยทำอะไรอยู่จ๊ะ
หนูเล่นเกมอยู่ค่ะแม่
แล้วตอนเย็นหนูจะกินอะไรเดี๋ยวแม่เตรียมไว้ให้
อยากกินผัดกะเพราของโปรดค่ะ แม่เตรียมไว้เผื่อชมพู่ด้วยนะคะ
ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวแม่เตรียมไว้ให้นะ ไป หนูไปกินข้าวได้แล้วลูก
นิวเราเลิกงานแล้วเรากลับบ้านก่อนนะ
เอาไม่อยู่กินข้าวเย็นด้วยกันก่อนเหรอ แม่เราอะทำกับข้าวไว้เผื่อเธอตั้งหลายอย่างเลยนะ
เราต้องรีบกลับไปดูน้องแม่นัดเพื่อนไว้อีกแล้ว
อ่ะ ค่าแรงเธอวันนี้แม่เราฝากไว้ให้
เราฝากเธอไว้หน่อยนะ ถ้าเราได้ครบเมื่อไหร่เราจะเอาไปจ่ายค่าเทอม
โอเคได้เลย เราจะต้องเรียนจบพร้อมกันนะชมพู่
มาแล้วบ่ดึกดื่นทั่วสิฮอดบ้านฮอดเฮือน
เฮ็ดงานกับเวลาเลิกปกตินั่นล่ะแม่หนูไปอาบน้ำก่อนเด้อเมื่อย
เดี๋ยวใส่เงินค่าแรงเอามา
มะเหมี่ยวเจไม่อยู่ใช่ไหมฉันออกไปดูเสื้อผ้าแป๊บนึงนะ
ออกไปอีกแล้วเหรอ ฉันขี้เกียจโกหกช่วยเธอแล้วนะ
ช่วยฉันแค่นี้ทำเป็นบ่นหรือจะให้ฉันเอาเรื่องของเธอไปบอกเจ๊
อย่านะ
งั้นก็อย่าพูดมากไปละ
มา เดี๋ยวป้าออกไปดูงานข้างนอกแป๊บนึงนะ
รีบไปรีบมานะป๊า
เจ๊คะเที่ยงแล้วหนูขอไปกินข้าวข้างนอกนะคะ
เอาไปกินอะไรล่ะ แล้วชมพู่ไม่ไปด้วยเหรอ
เออไม่ค่ะ ชมพู่มีกับข้าวแล้ว หนูไปก่อนนะคะ
มากลับมาแล้วครับ โอ้แฟนใครขยันจังเลย
ดูงานเสร็จแล้วเหรอป๊าเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ แต่คิดถึง มามากเลย
เอ้ามะเหมี่ยว มาแล้วเหรอไปกินอะไรมา
เออก๋วยเตี๋ยวค่ะ หนูขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
นิววันนี้ใครมารับอ่ะ
แม่มารับอ่ะ แต่ยังไม่เห็นมาสักทีเลย
มิทีนแม่มารับแล้วลูกปะกลับบ้านจะรีบไปทำกับข้าว
คุณแม่สวัสดีค่ะ
นิวเรากลับก่อนนะ
บ๊ายบาย
คนสวยแม่มาแล้วจ้า
แม่ สวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่รอตั้งนาน
ก็แต่งตัวสวยสิจ้าลูก
แต่งตัวไม่ให้เกียรติสถานที่นี่มันโรงเรียนนะไม่ใช่ผับบาร์
น่าจะพูดถึงใคร
ใครแต่งตัวไม่เหมาะสมฉันก็พูดถึงคนนั้นแหละ
นี่มันสมัยไหนกันแล้วครับป้าเขาไม่มาแต่งตัวข้ามคือโบราณกันแล้ว
ถ้าเธอไม่อายเธอก็กลัวลูกเธออายคนมั่งสิฉันไม่เห็นผู้ปกครองคนไหนแต่งตัวน่าเกลียดเหมือนเธอเลยหัดเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกมั่ง ไปลูกกลับ
อะไรครับป้านี่มันยุคสมัยไหนแล้วมาว่าคนอื่นไม่มีมารยาทป่ะลูก
ทำไมแม่ไม่เห็นบอกเลยว่าคู่หมั้นของเราคือคนนี้ ชมพู่ เธอชอบมิทีนไหม
อืม
เธอชอบเขาใช่ไหม และเขาก็ชอบเธอ
หนูไม่กล้าหรอกค่ะ เขาเป็นคู่หมั้นเจ๊
ไม่เป็นไร เธอไม่ต้องรู้สึกผิดเลยนะ เจ๊ไม่ได้ชอบเขา เขาไม่ใช่สเปคเจ๊
แต่ว่าผู้ใหญ่เขาคุยกันแล้วไม่ใช่หรอคะ
เจ๊จะจัดการเอง
ชมพู่ครับ
คุณมาทำไม เดี๋ยวแม่คุณก็มาด่าหรอก
ผมจะพาไปกินข้าวเที่ยงครับ
คุณเลิกยุ่งกับฉันเถอะ ฉันไม่เหมาะกับคุณ แม่คุณก็ไม่ชอบฉัน
ผมขอพาไปกินข้าวได้ไหม แล้วผมจะเลิกยุ่งกับคุณ
ก็ได้ แต่คุณต้องเลิกยุ่งกับฉันนะ
ครับ
นี่มันมาหานางชมพู่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ชมพู่ไปใส่นี่ก็บูจักมาเอาลูกหมูเขาขาดขาแล้วนี่เขาบอกให้ไปหานี่เร็วๆชมพู่ขาดขาแล้วนี่เร็วๆ
อยู่ไหนมาหานางชมพู่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
มันขาดขาแล้วนี่สิฟ้าเอาไปนี่
โอ๊ย หนูนิวลูกเห็นมิทีนไหมลูกมันได้มาหานางชมพู่ไหม
เจ๊อีชมพู่อยู่ใส่นี่บอลมาเอาลูกมันดูขาก็ขาดอีกแล้วดิ
ชมพู่ออกไปกินข้าวกับมิทีนค่ะ
ไปคุณนายไปน้ำหามันหาเห็นแล้วเอาลูกให้มันพร้อมมันสิฟ้าไปนี่บ่ทันเวลานี่ขาดขาอยู่นี่
นี่ยายพรหลานแกแกจะมาให้ฉันทำไมกลับมาเอาหลานแกเดี๋ยวนี้เลยนะ
ขอบคุณครับ ที่รักเมื่อไหร่จะจ้างพนักงาน
ทำไม
ทำสองคนมันเหนื่อยนะที่รักจ้างพนักงานเถอะ
ก็เธอก็เป็นซะอย่างเงี้ย เห็นสาวๆสวยๆหน่อยไม่ได้ ใครจะไปกล้าจ้างพนักงาน
น้องชายลูกสาวฝากซื้อแผ่นแปะสิวน่ะแบบไหนที่วัยรุ่นเขาชอบใช้กัน
ผมไม่รู้ครับ ลองเดินไปดูทางนู้นนะ
น้องชายสองซองนี้มันใช้ยังไงน่ะ
นี่ครับผมไม่รู้ครับผมไม่เคยใช้เลยครับ
อะไร ให้ผู้ชายมาเฝ้าร้านเครื่องสำอางนี่เหรอถามอะไรก็ไม่รู้สักอย่างร้านอื่นเขามีพนักงานผู้หญิงสาวๆสวยๆมาคอยต้อนรับนี่อะไรก็ไม่รู้ถามอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
เกิดอะไรขึ้นคะ มีอะไรคะลูกค้า
ป้าคนนี้อยู่ดีๆก็โวยวายเป็นไรไหม
ก็ถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องมาขายเครื่องสำอางได้ยังไง
ผมมีหน้าที่คิดเงินครับ
มิทีน ลูกขอโทษด้วยนะคะ ลูกค้าอยากได้ตัวไหนถามหนูได้ค่ะ
ก็สองตัวนี้มันใช้ยังไงมันช่วยเรื่องอะไรลูกสาวบอกให้มาซื้อ
อันนี้ครีมซองของ BK ค่ะ ตัวนี้เป็นมาร์คสิว ตัวนี้เป็นเซรั่มลดสิวค่ะ
และแผ่นแปะสิวมีไหมลูกสาวเป็นสิวเต็มหน้าเลย
ตัวนี้เลยค่ะ แผ่นแปะสิวรูปดาวของ BK ค่ะ
แผ่นแปะสิวทำไมมีรูปดาวได้ไง
ก็มันจะได้สวยๆไง แปะแล้วก็จะได้แบบเป็นแฟชั่นอย่างเงี้ย
โอเคเอา3อันนี้แหละแล้วก็หัดจ้างพนักงานด้วยนะไม่ใช่ให้แฟนเฝ้าร้านแบบนี้ถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องเดี๋ยวลูกค้าก็หายหมดหรอก
น้องนิวครับ
มาอีกเดี๋ยวเหรอไอ้มิทีน
วันนี้ผมเอากุหลาบมาฝากน้องนิวครับ
โอ้ยไอ้ผู้ชายจนๆมีแค่กุหลาบกระจอกกระจอกแบบนี้เหรอมาให้ลูกสาวฉันมีปัญญาแค่ซื้อดอกกุหลาบนี่จะมาหาลูกสาวฉันอีก
น้องนิวครับ พี่ซื้อตุ๊กตามาฝากครับ
เอามือออกจากรั้วบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้ไอ้ผู้ชายจนๆเอาตุ๊กตาแกขึ้นไปจะมาจีบลูกสาวฉันทั้งทีเอาตุ๊กตามาให้อย่างนี้แล้วมันกินได้ไหมล่ะตุ๊กตาน่ะ
โอ้น้องนิวชอบของกินนี่เอง น้องนิวครับ ที่ซื้อขนมจีนมาฝากครับเจ้านี้อร่อยมากเลยถูกใจคุณแน่นอน
ขนมจีน ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าไม่มีปัญญาพาฉันไปกินหม่าล่าบาร์บีคิวอ่ะ ก็ไม่ต้องมาจีบฉัน
โอ้ น้องนิวชอบกินมาล่ากับบาร์บีคิวนี่เอง
เอ๊ะ อะไรเนี่ย ใครเอาอะไรมาห้อยไว้ มียาเบื่อหรือเปล่าเนี่ย โลตัสน่องไก่ อ๋อ ขนมขาไก่ที่ฉันเคยกิน เดี๋ยวนี้มีรสหม่าล่ากับบาร์บีคิวเกาหลีด้วยเหรอ เผ็ดแซ่บมันกินหม่าล่าเลย อร่อย อร่อย อร่อย
อร่อยไหมครับคุณแม่
ไอ้มิทีนอย่าบอกนะว่าขนมนี่ของแก
แม่กินอะไรอ่ะ
นี่ไง บาร์บีคิวที่น้องอยากกิน ยิ่งเขย่ายิ่งอร่อยนะ
ฮะ อะไรเนี่ย ฉันอยากกินบาร์บีคิวหม่าล่าของจริงไม่ใช่แบบนี้ ทำไมอร่อยจัง
เผ็ดเผ็ด มาล่าเผ็ดแซ่บ มิทีนมานั่งกินด้วยกันลูกเร็วๆเร็วๆ
อุ๊ยแตก อุ๊ย
ลูกค้า
อุ๊ยแตกเลยขอโทษนะคะ
ลูกค้าทำแตกเหรอคะ คู่ละ100ค่ะบิ๊กอาย
อุ๊ยต้องจ่ายใช่ไหมคะ
ทำแตกก็ต้องจ่ายสิคะลูกค้า
ป้านกคะที่หมวยทำบิ๊กอายแตกค่ะ
กลับก่อนนะคะป้านกบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อน
มีอะไรเหรอคะป้านก
ลืมอะไรหรือเปล่า
ก็ไม่ได้ลืมนะคะ กระเป๋าโทรศัพท์ก็ครบค่ะ
ลืมจ่ายค่าบิ๊กอายหรือเปล่า